สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ฮือฮาทุ่มเงินครึ่งล้านจัดงานแต่งให้น้องหมา กลายเป็นเรื่องราวสุดอึ้งของหลายๆคน เมื่อสำนักข่าวต่างประเทศออกมารายงานเรื่องการจัดงานแต่งงานสุดหรูหราของน้องหมาสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวที่จัดขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย โดยงานแต่งงานของน้องหมาสุดรักคู่นี้จัดขึ้นที่สวนสาธารณะสำหรับสุนัขทางตอนเหนือของกรุงจาการ์ตา ใช้ผู้จัดงานแบบมืออาชีพ พร้อมด้วยน้องหมาทั้งสองสวมชุดเครื่องแบบของชาวชวา โดยเจ้าของเผยถึงเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท ทันทีที่ชาวเน็ตของอินโดนีเซียรู้เข้าก็เกิดเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ ออกมาถกเถียงกันแทบจะทันทีสำหรับเหตุผลบางส่วนที่ทำเอาทัวร์ลงเจ้าของ เป็นเรื่องของการใช้เงินโดยไม่จำเป็น เพราะตามแหล่งข่าวมีรายงานว่าปัจจุบันประเทศอินโดนีเซียมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน ภายในประเทศมีความเหลื่อมล้ำทางฐานะค่อนข้างมากระหว่างคนจนกับคนรวย แต่ในขณะเดียวกันหลายคนกลับมองว่าเจ้าของหมาดันเลือกที่จะใช้เงินกว่า สี่แสน บาทเพื่อจัดงานแต่งงานให้สัตว์เลี้ยง สร้างความอิจฉาและความโกรธให้กับหลายคนในประเทศ นอกจากนี้ยังทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชาวชวา และมองว่าเป็นเหมือนการดูถูกวัฒนธรรมของคนอินโดนีเซีย เพราะว่าก็มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิทธิเสรีภาพของเจ้าของสัตว์ ใช้เงินตัวเองไม่มีความผิด ล่าสุดเจ้าของหมาทั้งสองตัวก็ไม่รอช้า ได้ออกมาขอโทษต่อเหตุการณ์ดังกล่าว หลังจากโดนทัวร์ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ขอบคุณครับ